แสงอาทิตย์ยามเช้าที่ตัดกับความสวยงามของทะเลหมอกที่ล้อมรอบบริเวณยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่เช้านี้นักท่องเที่ยวต่างพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อผ้ากันหนาวเพื่อขึ้นมาบันทึกภาพความสวยงามบนยอดดอยจำนวนมากและบางส่วนก็ใช้วิธีการผิงไฟคลายหนาวการรับประทานอาหารปิ้งย่างหรือด้วยการออกกำลังกายเพื่อทำให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอ
อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกของผมด้วย
ครั้งแรก
ที่ที่มาที่อยู่เชียงใหม่ครับแต่ไม่เคยขึ้นมาตรงนี้ ครับมาแล้วก็ถือว่าโชคดีมากที่เจอแม่แม่คะนิ้งวันนี้ครับผม
ดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือ Gistda ซึ่งถือเป็นหน่วยงานที่พัฒนาทางด้านเทคโนโลยีโดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ดาวเทียมเพื่อการติดตามการพัฒนาสภาพอากาศและภูมิอากาศระบุว่า ในปัจจุบันทาง Gistda ได้นำเทคโนโลยีดาวเทียมของประเทศเกาหลีเข้ามาติดตามประเมินสถานการณ์ซึ่งมีทั้งฝน แล้ง และหนาว ส่วนประเด็นสำคัญที่หลายคนได้ความสนใจอยู่ในขณะนี้เกี่ยวกับอากาศหน้าหนาว โดยส่วนตัวขออธิบายว่าปัจจัยที่ส่งผลให้หลายประเทศไม่เพียงเฉพาะประเทศไทยนั้นจะต้องดูที่การแกว่งตัวของมวลอากาศที่ขั้วโลกเหนือ
ไอ้มวลแนวปะทะที่แสดงให้เป็นในเส้นสีแดงเนี่ยมันไม่ได้อยู่นิ่งๆนะครับบางวันนะครับหรือบางสัปดาห์มันแกว่งลงมาลึกมันก็จะดันอากาศเย็นลงมาแถวภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น บางสัปดาห์หรือบางวันมันหดตัวกลับขึ้นไปมันก็จะทำให้มวลอากาศเย็นมันถูกถอยคืนขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการ แปรปรวนของอากาศในฤดูหนาว
ขณะเดียวกันดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาได้อธิบายเพิ่มเติมว่าโดยปกติสำหรับอากาศหนาวที่เกิดขึ้นในประเทศไทยส่วนมากก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์โดยแต่ละครั้งก็จะเกิดขึ้นประมาณสามรอบต่อหนึ่งเดือนแต่ปีนี้ความแกว่งของมวลอากาศจะเพิ่มขึ้นซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นสี่ครั้งโดยประมาณ
ปีนี้เขาคาดการณ์ว่าการแกว่งตัวของ มวลอากาศในอาร์กติกเนี่ยมันจะมีความรุนแรงนะฮะ กว่าปกติบ้างเพราะฉะนั้นจึงมีคาดการณ์ว่ามันจะทำให้ภูมิภาคหลายแห่งในโลกนี้รวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยจะมีมวลอากาศเย็นเข้ามาที่หลายระลอกกรุงเทพที่เย็นอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะทุกครั้งที่มันเย็นมันจะเย็นประมาณสักวันสองวันนั่นแหละกรุงเทพเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นจากการแกว่งตัวของอากาศที่อาร์กติกโน่นนะครับมันไม่ใช่มันมาเกิดกันอยู่ที่ นครสวรรค์นะ
ทั้งนี้ ดร.อานนท์สนิทวงศ์ณอยุธยาได้คาดการณ์สำหรับสถานการณ์มวลอากาศที่ใช้เทคโนโลยีมาประเมินนั้นเผยว่า ถ้าดูจากลักษณะของการแปรปรวนของอุณหภูมิของระดับน้ำทะเลมหาสมุทรแปซิฟิกที่ใช้เป็นหลัก ส่วนตัวมองว่าสภาพอากาศในปีหน้าน่าจะคล้ายคลึงกับปีที่ผ่านมา แต่อาจจะมีฝนเล็กน้อยกว่าปีที่ผ่านมา แต่ปัญหาของสถานการณ์ภัยแล้งจะหนักเท่าปีนี้หรือไม่นั้น ทางสถาบันยังไม่ได้มีการคาดการณ์ กมลวรรณ โกวิทวงศา ข่าวจริง Springnews รายงาน